โอเคครับผมทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่ช่อง AHLEXTH นะครับผม WereWolves หมาป่ารอวันหอนเกม FIFA ONLINE4 เช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการ <laughs> อยู่ที่กิจกรรมเดิมครับผมนะ เฮ้ยทำไมเงินยังไม่เข้าวะผมเติมไปแล้วนะ อ๋อนี่ไงเข้าแล้วแลกได้แล้วครับผม30 เหรียญนะครับวันนี้ผมจัดมาอีก300แต่ไฮไลท์เราครับผมตอนนี้อยู่ที่60 เหรียญนะวันนี้ มันเหลืออีกหนึ่งแลกไว้หมดเลย ไม่ต้องเหลือครับ61 เหรียญนะครับก็50 เหรียญได้อันนี้นะครับผมเราแลกมา50ก็กดรับมาครับ โอเค ได้เป็นคัดนักเตะ100แล้วก็เงิน 500M นะครับมาวันนี้เราจะคุ้มหรือเปล่านะครับผมสำหรับ300 บาทเราวันนี้นะครับคูณ2 60 เหรียญไป10 ครั้ง เราจะหมุนแค่1 เหรียญต่อ1 ครั้งนะครับรูปแบบที่2ไม่กดนะโอ้โหเริ่มไม่มาว่ะ1 ครั้งไป เฮ้ยมันกากอยู่นะเนี่ยวันนี้โอ้โห3 ดาวโคตรน้อยเลย โอ้20 เหรียญสุดท้ายโอ้โห2 ดาว ไป10 เหรียญโอ้โห เงิน 200M ว่ะ มี8 ดาวฮะทุกคน อ่ะหมุนได้2 ครั้งครับ อะไรวะอมีลุ้นบอก5โอ้โหการ์ดอหมดเลยว่ะ หมดแล้ว 400M ได้อยู่โอเค วันนี้ไปไวหน่อยนะครับผมเพราะว่า <laughs> เราเปิดไปแล้วเราเล่นกิจกรรมนี้ไปแล้วคลิปหนึ่งนะผมจะไม่ให้มันยาวเกินจะไม่ให้มันนานเกินไปอ่ะคลิปแรกมันก็นานแล้วไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันในเกมครับผมว่าเราเนี่ยจะคุ้มหรือเปล่านะสำหรับ300 บาทวันนี้นะครับผมไป โอเคครับแล้วก็มันจะมีแพ็คไอ้นี่ด้วยนะครับเติมครบนะครับผมเติมครบ600 บาทนะครับใช่ป่าวะ600 บาท ก็ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกเป็น21 TS คัด30นะครับ30 ชื่อ คราวที่แล้ว50 ชื่อก็ได้ตัวเท่าไหร่วะตัวละ 600M มานะครับก็ไม่ถือว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ เดี๋ยวขอเปิดแบบ เงินก่อนแล้วกันนะครับเงินเราได้เท่าไหร่ครับมีอยู่ 300M นะครับทุกคน300 บาทมา500ครับผม500เป็น 1,000 นะครับ ตอนนี้มา 1,600 ครับผม 2,000M นะครับ 2,200 ครับผมอันนี้เป็นสุ่ม100ถึง 10,000M นะครับมาดูครับผมว่าผมจะได้ถึง 1,000M หรือเปล่า โอ้โห 500M ถึงตั้ง 10,000 แม่งมา500เฮียไม่โอ้โห มาแพ็คนักเตะครับแพ็คไม่ค่อยเยอะนะคลิปนี้เดี๋ยวจัดพวกเก่าๆออกไปก่อนแล้วกันนะครับ เป็นอันนี้ครับผม stat 95 12 ชิ้นครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเบอร์ 4 ครับ แพทริกเวล่าเหรอวิเอล่าแพงบอกว่าปีนี้ แต่103อ้าวไมเกเลเล่นึกว่าวิเอล่า โอ้โห มีเส้นบางๆกั้นอยู่ครับ ระหว่างเวียร่ากับมาเกเรเล่ครับ โอ้โห ดีใจหมดนึกว่าเวียร่า <laughs> แต่ได้อยู่ครับ stat ก็แค่ 95 นะ ได้ 300M ได้อยู่ ผิวดำอีกแล้ว เบอร์ 17 โปรตุเกส นานี่ ชัวร์ ไม่พลาด 10M โอเคเพื่อน แล้วก็ใบนี้แล้วกัน 95 ครับ ลุ้น 21 TS ฮะ TS น่าจะออกอยู่นะ เพราะว่ามีแค่ 3 ปีครับทุกคน มา TS มา เบอร์ 17 อีกแล้ว อังกฤษ ใครวะหน้า เฮ้ย เมสันเมาส์ 800M ได้อยู่ ดูไส้ในกันครับผม 10 ตัว ไส้ใน 9 ตัว มี ไม่มี TS เลยครับ <laughs> มี TS โผล่มาตัวเดียว โอ้โห หลายคนอาจจะถามว่าทำไมไม่ stream FIFA เลยช่วงนี้ เพราะคนดูไม่ค่อยมีนะ เพราะว่า stream FIFA คนดูไม่ค่อยมี ส่วนมาก คนดูเขาจะรอดูผมเล่น PB มากกว่านะครับ ก็เลยงด stream FIFA ไปนะครับผม โอเค มา จัดเป็นปีใหม่ก่อนเลยแล้วกันนะ stat 94 เอง 8 ชิ้นครับ multi-class โอ้โห มีหลายปีมาก ไม่น่าออกนะ เฮ้ย ออกเฉยว่ะ ปีใหม่ เฮ้ย rate มันออกง่ายอยู่นะเนี่ย ปีใหม่เนี่ย เฮ้ย เปิดตีไม่เก่งอะโห ถูกมากเชี่ยโหก็ถูกมาปีเดียว มาอันเดียวด้วย จากสัตว์นี่ครับ 4 ใบ stat 98 ลุ้น 21 TS ครับ มีแค่ 3 ปี 4 ชิ้น น่าจะออกยากครับ มีแค่ 4 ชิ้น นั่นไง MC เบอร์ 10 เบอร์เยี่ยม อาซาครับ ข้ามไปเลย 100M ไส้ในมีคามาดะ ตัวนี้ก็ใช้อยู่เก่งอยู่นะ คามาดะ ปั่นดีครับ บอกเลยนักเตะญี่ปุ่น แม่งปั่นดีทุกตัวครับ เหลือการ์ดออเปิดการ์ดออก่อนแล้วกัน <coughs> ไม่ได้มีอะไรมากเลยใบนี้ การ์ดออ นั่นไงเดิน ออกบอลหน้า 10 ล้าน ต่อมาเป็นการ์ดออ21 TS แล้วกัน คลิปนี้อาจจะไปไวหน่อยนะครับ โปรตุเกส โอ้เปเป้ ตัวนี้ก็ใช้อยู่เหมือนกัน เป็น 93 แล้วกัน ลุ้นบวก 3 ถึงบวก 5 นะทุกคน 9 ชิ้นเลยเหรอ เฮ้ย น่าจะเปิดเซิร์ฟอีก น่าจะเปิดเซิร์ฟไป 1 ชิ้นก่อนเนาะ B MC ฟันไดบวก โอ้โห บวก 4 โอ้โห ทำไมไม่มาบวก 5 วะเหี้ย มันไม่สุดว่ะทุกคน โอ้โห ถ้าบวก 5 นะมึง โอ้โห ไม่มีบวก 5 เลย บวก 4 ล้วนๆเลย เช็ดเค stat 106 โอ้โห ไม่มาบวก 5 วะ ไม่สุดเลยว่ะ เชี่ย อ่ะ3 ถึง 5 อีก 1 ครับผม คลิปนี้อาจไปไวหน่อยนะครับ อ่ะ พูดบ่อยแล้วไอ้เหี้ย เริ่มพูดบ่อยแล้ว คนดูเริ่มเบื่อแล้ว ขอบวก 5 เถอะ โอ้ สเปน ลูคัส วัตเกต 20 UCL บวก 3 โอ้โห ข้ามไปเลย ไป อ้าว 3 ชิ้นเหรอ นึกว่ามีชิ้นเดียว BOE ครับผม สเปนอีกแล้วเหรอ สเปนไม่ค่อยมีตัวแพงนะ บวก 6 ซาอู 450M เนี่ย เห็นไหมถูกมาก ไม่ค่อยมีตัวแพง เปิดไป 2 ชิ้นครับผม stat 95 บวกเลยนะ <coughs> VTR 28 ฝรั่งเศส ใครวะ CM โอ้โหบอก4โอ้โห เปิดทีละใบแม่งคุ้มกว่าครับทุกคน โอ้โห ผมกลัวคลิปมันยาวเกินครับ ก็เลยแบบไปแบบรวดเร็วหน่อย นะครับ ไปบวก5ก่อนแล้วกัน ปีใหม่กับ 21 TS ลุ้นสุดท้ายครับ ไป บวก5 MC มา MC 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 สวย โอ้โหเบอร์ 99 เลยเหรอ ฝรั่งเศส ใครวะ เชดโด โอ้โห2 ล้าน200 ล้าน โอ้โหเฮียโอ้โห ดูจากเบอร์แล้วก็ไม่น่ารอดนะเมื่อกี้ 30 ตัวครับ มาดูกันว่าเราจะได้ตัวดีหรือเปล่านะไป30 ชื่อ ไอ ผมว่าแม่งต้องมาช่วงกลางๆแน่เลยว่ะ ตัวบนๆแม่งไม่น่ามา ไม่งั้นก็ท้ายเลยแหละ โอ้โห ขาสั้นมาเลย โอ้โห ออกเหล็ก ชัวร์เลย เอ้ย ไม่ใช่ว่ะ แอนดู ลูกชอ แม่งไม่ถูกสักตัว <laughs> ลูกชอว่ะ ลูกชอมาอีกแล้ว โอ้โห คลิปเปิดการ์ด B Life แม่งลูกชอก็มา เปิดปีนี้ลูกชอก็มาอีก โอ้โหขานักเตะ100 ชื่ออีกครับผม คลิปแรกๆที่เล่นกิจกรรมนี้ได้ไลกาดนะครับ ไลกาด 3,000M ก็ขายออกแล้วนะครับ สุดสุดจัด โอ้โห กากสุดก็คือ 106M นะทุกคน <laughs> ไปสุดท้ายครับ ไปนักเตะ EBS 100 มาเถอะ ขอแพงๆหน่อยแล้วกัน โอ้โห ประตู อย่าบอก ประตูเกตอ๋อ วิกตอร์บายา ไอสัตว์ top 100ได้ตัวละ 100M โคตรเฮี้ยเลย โอ้โห โอ้โหเฮี้ยจัดเลยเฮี้ยจัดเลยคลิปนี้แม่งเกลือจัดนะทุกคน ฟันได้โอ้โห โอ้โห บวก 54,000 ไม่มาวะ เย็ดเค ถ้าบวก 5 มานะแม่งรวยเลย ไม่เป็นไรเราขายบวก 4 ไปแล้วกัน ต่ำสุดไปเลย เผื่อมีคนซื้อนะ ถ้าใครดูคลิปนี้ก็มาซื้อกันด้วยครับผม โอเคทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ปิดดีลไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ มาดูกันผม รอดูว่าผมจะ จัดอะไรนะครับ กิจกรรมอะไร หรือว่าจะกิจกรรมเดิมนะครับ ถ้าใครชอบกดชอบ ถ้าใครไม่ชอบกด dislike มานะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อไปหรือพลาด stream ใหม่ๆนะครับสำหรับช่องผมนะ ไปละ พูดยาวคลิปแม่งยาวเกิน บ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว